ปัญหาการใช้งานเจ้าตัวเคส Atomos แบบนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เราซื้อสายตัวด้านนอกมาเนี่ย อย่างอันนี้ผมใช้ของ Ugreen นะ เสียบเข้ากับตัวอึ๊บฮับของ Atomos นะ แล้วเราก็เสียบเข้าคอม มันมักจะติดปัญหาเรื่องการอ่าน SSD ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเสียบตรงนี้มันยังมีความห่างกันอยู่ สังเกตที่หน้าจอนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย แต่ถ้าเกิดผมกดตัว SSD เข้าไปอึ๊บ อ่ะมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าผมปล่อย เห็นไหม มันก็จะหายไปนะครับ มันต้องคอยกดไอ้เจ้าตัว Atomos กับ Ugreen ตัวนี้ตลอดเวลาเลยเพื่อให้มันแน่นกัน ทีนี้ผมเลยไปสั่งเจ้านี่มาครับ กล่องอาหารกลางวัน มันเขียนว่ากล่องอาหารกลางวันจริงๆ มันก็จะเป็นเคสของ SSD เอาไว้ใส่ Atomos ครับ นี่เป็นแบบอลูมิเนียม เฮ้ยสวยนะ แล้วก็มีตัวของสกรูมาให้สองอัน วิธีก่อนหน้านี้ที่ผมทำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้รำคาญเวลาส่งไฟล์เนี่ยก็คือผมจะต้องเอาพวกตัวเนี่ยพวกตัวไขควงนะครับ มาคอยไขตัวน็อต <laughs> สี่ตัวนี้ออกครับ เพื่อที่จะให้ตัว Ugreen มันอ่าน SSD ได้ง่ายๆ ลองคิดดูครับ ถ้าเกิดถ่าย สิบ ครั้งแล้วเราต้องมาทำแบบนี้ สิบ ครั้งเนี่ย โอ้โห มันน่ารำคาญมากเลยนะ เวลาที่เราต้องมาคอยถอดสกรูสี่ตัวนะ เพื่อเอา SSD ออกมาเนี่ย ก็เลยแบบ อ่ะ โอเค กั้นใจ เอาไอ้เจ้าตัวนี้เลยแล้วกันอย่างน้อยมันก็แพงหน่อยนะ เก้าร้อย เก้าร้อย กว่าบาทแล้วได้แค่นี้ผมว่าแพงนะ แต่มันก็ได้ในเรื่องของความไม่น่ารำคาญอะใช้น็อตตัวเดิมได้ไหมอ่าใช้น็อตตัวเดิมได้ด้วยครับ อุ้ย เป็นไง สวยไหม ได้โชว์ลายของ SSD ด้วย นี่ครับ เวลาเสียบ ฟึบ นี่ อ่ะ สวยไหม ผมว่ามันสวยดีนะ แล้วมันเป็นสีเทาด้วยไง ก็เลยเด่นขึ้นมาเลยนะครับ แล้วถอดก็ถอดง่ายๆครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองจบปัญหาของเราด้วยการเสียบ Ugreen ตัวนี้ ฟึบ นี่เห็นไหม ระยะมันจะแน่นกว่ากันนะครับ แนบสนิทเลย เลยเดี๋ยวเราลองเสียบเข้าไปที่คอม ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ผมจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเวลาโอนไฟล์เนี่ยต้องคอยเอานิ้วมากดตลอดเวลานะครับ นี่ขึ้นมาแบบปกติเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปล่อย ปล่อยไว้เฉยๆแบบนี้เลย โอเคมากๆ โอเคมากๆ แต่มีข้อเสียนิดหน่อยนะเนี่ย ก็คือไอตัวตรงนี้นะครับ จะเปิดโล่งเลย ฝุ่นอาจจะเข้าได้ครับ แต่ก็นั่นแหละ สะดวกดี ไม่มีอะไร จริงๆ วิธีแก้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือใช้ตัวอ่าน SSD ของทาง Atomos เองเลยนะครับ ราคาของเขามันจะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทนะ ใครสนใจรายละเอียดก็ลองคลิกที่ลิงก์ด้านล่างดูรายละเอียดได้ครับ ไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยผมว่าต่อให้ใช้กล่องของ Atomos เองก็ตามนะครับ ก็สามารถเชื่อม SSD เข้ากับตัวคอมได้แบบเสียบสายไว้ไม่ต้องคอยกดแบบผมอะแต่ทีนี้ครับไอ้เจ้า Ugreen ตัวนี้มันก็ไม่ได้ใช้งานแย่อะไรครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมผมจะต้องเอาเงิน สองพันสี่ร้อย บาท ไปซื้อตัวอ่าน SSD ที่ผมมีอยู่แล้วด้วย <laughs> ผมก็เลยโอเค งั้นขอตัดงบหน่อย เหลือ เก้าร้อยสี่สิบ บาทพอซื้อไอ้เจ้าตัวเคสเหล็ก Walker ตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็ ใช้เจ้า Ugreen ตัวเดิมเนี่ยแหละในการอ่านตัว SSD นะครับ ผมว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็เท่ด้วยนะ ได้ได้ในเรื่องความเท่ด้วย แล้วก็แก้ปัญหาของผมได้ตรงจุดดี แล้วก็ราคาถูกกว่า สองพันสี่ร้อย ด้วยประเด็น ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ บาท ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ผ่านช่องทางของ Shopee ครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับผมเรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆครับ ใครติดใจตรงไหนนะครับ หรืออยากให้ผมแนะนำในเรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกกันไว้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำให้ หรือว่าอาจจะตอบคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ